ครับสวัสดีครับผม พอกันอีกแล้วครับก่อนค่ำอีสานบ้านแมด เมื่อนี้ผมก็ได้มาเบิ้งไอ้รถเกี่ยวข้าวของไอ้อำนวยการช่าง บ้านโปโลครับ เมื่อนี้มาเกี่ยวข้าวไอ้ ของพ่อใหญ่ตี๋ พ่อใหญ่ตี๋บ้านปากบุ้งครับ มาติดตามชมเลยครับพี่น้องครับ อำนวยการช่างครับ มาแรง ครับมื้อนี้เป็นฟ้าเปิดเด้อครับพี่น้องครับ พากันเกี่ยวเข่ามื้อนี้หูรับตับใหม่แล้วครับผู้ใดเข่ากำลังเหลือง ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้รถเกี่ยวเข่าไอ้ อำนวยการช่างครับพี่น้องครับบ้านโปโลครับ มาแรงอำนวยการช่างครับ กำลังเกี่ยวเข่าให้พ่อใหญ่ตี๋อยู่ครับบ้าน บ้านปากบุ้งเลยครับพี่น้องครับ เออขั้นพุ่นเกี่ยวของไอ้ พญาท่าครับพี่น้องครับขั้นสีสมๆพูนขั้นพุ่น เกี่ยวของพญาท่าครับ ที่ไหนมีรถเกี่ยวข้าวที่นั่นต้องมีคนจับปลาครับพี่น้องครับ แดดกำลังออกครับพี่น้องครับ แดดออกน้ำกระไหลครับ เป็นโอกาสดีของพี่น้องแหละครับเมื่อนี้จะได้เกี่ยวเขา ครับอย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดติดต่อรถเกี่ยวเขาเพิ่นไปเกี่ยวก็ มาเลือกเอาครับหลายหมองหลายบอนหลายบ้านครับ พี่น้องมักขั้นใดก็มาครับ หรือสิไปหาไอ้นายนาแจ็คก็ได้ครับบ้านแมดก็ได้ครับพ่อเจริญพัฒนาก็ได้ครับ แต่มีรถหลายกันครับญี่ปุ่นก็มีสองคันครับ พ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุยครับ สองคันรถเกี่ยวเข่า ไปติดต่อแจ็คก็ได้เด้อครับ ติดต่อไอ้อำนวยการช่างบ้านโปโลก็ได้ครับ หรือ ขั้นพูนปูเต็มตาพุ่นก็ บ้านตองต้อนติดต่อก็ได้ครับในเหมือนละครับพี่น้องครับ ไปติดต่อเพิ่นได้เหมือนละครับ ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมหักก้อนคำนิดๆคอยโดนๆนะครับพี่น้องครับ ก้อนคำอิสานบ้านแมดครับ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนทางนี้ครับพี่น้องครับผมเออเป็นคนทางอำเภอเมืองสวง ครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ว่าง่ายๆว่าอยู่ทางโคกทางดอนนะไปครับพี่น้องครับ อยู่พุ่นก็บ่ได้เฮ็ดหน้าดอกครับหน้าปีอย่างเดียว ทางโคก ขันฝนตกจังได้เฮ็ดขันฝนบ่ตกก็บ่ได้เฮ็ดครับ บ่คือทางนี้ครับดินน้ำอุดมสมบูรณ์ครับ ทางเชียงขวัญทางซี่ทางแม่น้ำซี่ฟังทางผีครับ ครับผมก็ได้มาอาศัยกินข้าวกินน้ำกินปลาทางนี้แหละครับทางเชียงขวัญนี่แหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางผมมันหายากครับพี่น้องครับ พี่น้องได้เกี่ยวเขาก็ดีใจน้ำครับ รถเกี่ยวเขามันก็ได้เงินน้ำได้เกี่ยวน้ำก็ดีใจกันครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายดีผมก็ขอจ่ายไปก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าจะได้ไปหลายหม่องอยู่ครับ อย่าลืมหักก้อนคำในนี้คอยโดนๆเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม